คำที่คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมันผูกพัน และมีผลอย่างกว้างไกลนั่นผมคิดว่าไอ้ตรงนี้ถ้ากระบวนการสรรหาทำให้เกิดโปร่งใสได้ระดับหนึ่งแล้วมีรักษาดุลยภาพได้ระดับหนึ่งความน่าเชื่อถือขององค์กรก็อาจจะต้องจะต้องเกิดขึ้นได้นะนี่ก็ลองไปดูสมมติจะเป็นสัดส่วนอะไรยังไงก็ต้องนั่งคุยกันเพราะเราคงในการแก้นูนครั้งนี้ผมคิดว่าถูกรื้อแน่นอน ในเรื่องการที่มาถ้าเกิดไม่ถึงขั้นยุบตามที่ พวกพวกพรรคเพื่อไทยได้ได้พูดไว้นะครับก็ก็ก็ดูกันนะครับ อันที่สองเนี่ย ก็ต้องพูดถึงเรื่องหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่ ที่
ที่ต้องมีการอ่านณวันนั้น อย่างคดีคุณสมัครเนี่ยเอาระบุไปเลยคดีอดีตนายกสมัครเนี่ย เราประชุมกันเก้าโมงครึ่ง ทุกคนก็ถือคำวินิจฉัยส่วนตัวเข้าห้องประชุม เมื่อได้มติ เจ้าหน้าที่ก็จะยกร่างเอาตามเหตุผลตรงนั้น สดสดร้อนร้อนเรานัดอ่านไว้รู้สึกว่าจะบ่ายสอง แล้วก็ทำไม่ทัน ฉุกละหุกฉุกเฉินมันก็เหมือนกับการสุกเอาเผากิน ใช่ไหมฮะกว่าจะได้อ่านเอา สี่โมงครึ่ง เย็น แล้วก็มีข้อผิดพลาดเป็นคำวินิจฉัยที่ที่ไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงไม่ต้องพูดถึงเรื่องพจนานุกรมนะ และอันนั้นก็ผิดด้วยเมื่อไปเปิดเรื่องกรมจริงก็ผิดด้วย ผิดเพราะมันต้องโยงกันหลายอย่าง ไม่จะดูตัวเดียวไม่ได้ คำวินิจฉัยคือคำพิพากษาที่ถูกต้อง ต้องวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงให้ยุติก่อนนะคดีทุกเรื่องมันจะมีข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายข้อเท็จจริงคือมีการทำอย่างนั้นจริงหรือไม่ นะฮะ ข้อกฎหมายเมื่อข้อจริงยุติแล้วจึงจะมาสู่ข้อกฎหมายว่าแล้วมันผิดหรือไม่ผิด ข้อจริงต้องยุติก่อน คดีเรื่องนี้ ท่านนายกสมัครท่านก็ต่อสู้ว่าไม่ได้รับตังค์ ต้องวินิจฉัยให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนว่าตกลงรับหรือไม่ได้รับ รับหรือไม่ได้รับ นี่กลับเป็นว่าเอาข้อกฎหมายขึ้นก่อน แล้วมาเขียนข้อเท็จจริงทีหลัง เพราะฉะนั้นเมื่ออ่านการวินิจฉัยข้อกฎหมายเขารู้แล้วว่าผลจะเป็นยังไง ข้อเท็จจริงต้องยุติก่อนจึงจะไปสู่ข้อกฎหมาย อันนั้นยอมรับว่าเป็นคำวินิจฉัยที่ใช้ไม่ได้โดยสิ้นเชิงเกิดจากการสุกเอาเผากินซึ่งในระยะหลังเราจึงไม่ทำแบบนั้น นะฮะ